สวัสดีครับ วันนี้มา test โซล่าแอร์นะครับ มีคนถามเข้ามา หลายคนมากว่า โซล่าเซลล์เปิด แอร์ได้หรือเปล่านะครับ วันนี้ผมจะมา test ให้ดู นะครับ วันนี้วัน ที่ 17 เดือน 8 2019 นะครับ เป็นวันเสาร์นะครับ วันนี้ สภาพอากาศ แดดมีพอสมควรนะครับ ตอนนี้ผมมีแผง 200 วัตต์ อยู่ที่ 10 แผงนะครับ มี 2 string string ละ 5 แผงนะครับ เสร็จแล้วพื้นที่ที่เหลือข้างหลังนี้อาจจะลงอีก 5 แผงในอนาคตข้างหน้านะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดู อินเวอร์เตอร์แล้วก็ การทำงานของแอร์เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดู อุปกรณ์ว่ามีอะไรบ้างนะครับ มีอินเวอร์เตอร์ 6,000 วัตต์ 1 ตัวนะครับ แล้วก็ แบตเตอรี่ 200 แอมป์จำนวน 4 ลูกนะครับ แล้วก็จะมี charger MPPT 30 แอมป์จำนวน 1 ตัวนะครับ เสร็จแล้วเรา มาดูแผง ว่าแผงผลิตไฟได้ ตอนนี้แผงผลิตไฟ ได้ 1,000 วัตต์นะครับ 94 โวลต์ นะครับ ผลิตกระแสได้ตอนนี้ได้ 20 แอมป์นะครับ 20 แอมป์ ความจริงถ้า แดดดีๆ สามารถทำได้ 30 แอมป์นะครับ อันนี้เป็นกำลัง แบตเตอรี่อยู่ที่ 50 แอมป์ 50 โวลต์นะครับ ขออภัย นะครับ อันนี้เป็น อุณหภูมิเมื่อ 47 องศานะครับ ความร้อน เดี๋ยวเรามาดูของนอกตู้กัน อันนี้เป็นแอมป์ จากแผงลงมา ตอนนี้อยู่ที่ 11 แอมป์นะครับ แล้วผ่าน MPPT boost เป็น 20 แอมป์นะครับ เรามาดู output กัน การกินกระแสของ แอร์ 1 ตัว ทีวี พัดลม ตู้เย็น เครื่องซักผ้านะครับ ตอนนี้เปิดไว้ นะครับ ตอนนี้กินอยู่ที่ 50 แอมป์นะครับ กินอยู่ที่ 50 แอมป์ แต่แผงผลิตได้ที่ ตอนนี้ 20 แอมป์นะครับ ตอนนี้ 20 แอมป์ ความสามารถของแผง 200 วัตต์ 10 แผง MPPT สามารถ ถ้าแดดดี boost ได้ที่ 30 แอมป์นะครับ แต่หากเพิ่มไปอีก 5 แผง สามารถที่จะผลิตไฟได้อยู่ที่ประมาณ 40-45 แอมป์นะครับ น่าจะเพียงพอกับแอร์ 18,000 BTU 1 ตัวนะครับ เสร็จแล้วผม ต่อแบตเตอรี่ 48 โวลต์ ผ่าน เบรกเกอร์เข้ามาหา อินเวอร์เตอร์ขนาด 6,000 วัตต์นะครับ 48 โวลต์ ออกเป็น 220 โวลต์นะครับ พออินเวอร์เตอร์ ผลิต เปลี่ยนไฟเป็นกระแส AC นะครับ ก็ เข้าที่ เบรกเกอร์ AC นะครับ เข้ามาที่ ATS นะครับ ATS ก็จะผ่านเบรกเกอร์ แล้วก็ เข้าไปที่มิเตอร์นะครับ ตอนนี้เปิดแอร์ 18,000 BTU 1 ตัวนะครับ ดูหมุนติ้วเลยนะครับ เสร็จแล้ว ATS ตัวนี้มีหน้าที่ยังไงนะครับ ATS ตัวนี้มีหน้าที่ถ้าหากไฟอินเวอร์เตอร์ ใช้งานแบตหมดหรืออินเวอร์เตอร์ดับนะครับ ตัวนี้จะ สวิตช์ กลับด้านมาใช้ไฟการไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวทำตัวอย่างให้ดูนะครับ ถ้าหากไฟโซลาร์เซลล์หมดนะครับเนี่ยฟิกไฟโซลาร์เซลล์นะครับ ก็จะสลับมา ใช้ไฟ บ้านโดยอัตโนมัตินะครับ ดูครับ แทบจะไม่กินไฟเลย นะครับ เสร็จแล้วไฟถ้าโซลาร์เซลล์ทำงานนะครับถ้าโซลาร์เซลล์ทำงาน แบตเต็มนะครับ โซลาร์เซลล์ทำงาน ก็จะตัดมาใช้ไฟ ของโซลาร์เซลล์ โดยอัตโนมัตินะครับโดยไม่ต้องไปทำอะไรเลยนะครับ ตอนนี้ boost กระแสที่ 20 แอมป์นะครับ อุปกรณ์ที่ใช้มี อยู่ เครื่องซักผ้านะครับ ตู้เย็น1ตัวครับ
ทีวีดับไปแล้ว
แล้วก็มีแอร์ 18,000 BTU 1ตัว มีทีวี มีพัดลม นะครับน้องสาวกำลังจะ รีดผ้า โดยใช้พร้อมๆกันทั้งหมด เดี๋ยวเราไปดูมิเตอร์ ข้างนอกกันว่า มิเตอร์หมุน ไม่หมุนจริงหรือเปล่านะครับ นี่ครับ เราไม่ได้ใช้ไฟฟ้าเลย สักหยดเลยนะครับ มิเตอร์ ของการไฟฟ้านิ่งเลย นะครับ อันนี้เป็น ระบบ off grid นะครับ โดยใช้แบตเตอรี่ โดยไม่ได้ใช้ on grid หรือใช้ ร่วมการไฟฟ้านะครับ ตอนนี้อุปกรณ์ ที่ใช้ในบ้านทุกอย่างที่เป็นไฟฟ้านะครับ ทุกอย่างที่เป็นไฟฟ้า ใช้ กำลังไฟจากโซล่าทั้งหมดนะครับ เสร็จแล้วมีคนถามเข้ามาเยอะมากว่าแอร์ สามารถใช้กับโซลาร์เซลล์ได้ไหม ตอนนี้ผมทำให้ดูแล้วนะครับว่า สามารถใช้กับ โซลาร์เซลล์ได้นะครับ ใช้ได้ปกติ นะครับ ถ้าหากใครมี ความประสงค์อยากจะติดตั้งหรือ ปรึกษาก็ โทรเข้ามาสอบถามได้ที่เบอร์โทร 080-651-1686 นะครับ ถ้าจะให้ติดตั้งก็ โทรเข้ามาได้นะครับ หรือเข้ามาสอบถามเพื่อจะ ไปเรียนรู้หรือติดตั้งก็โทรเข้ามาปรึกษาได้นะครับ วันนี้ Top Solar ก็มารีวิว ระบบ 48 โวลต์ 6,000 วัตต์ เปิดแอร์ 18,000 TU ให้ดูนะครับ สามารถ เปิดแอร์ ใช้ไฟฟ้า ทั้งบ้านได้เลยนะครับ ถ้า ระบบมีการแก้ไขหรืออัปเดต อัปเดตระบบขึ้นเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูเป็นอีกครั้งนะครับ วันนี้ ทาง Top Solar อยุธยา ก็ ขอจบรีวิวเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ